สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันในคลิปเกียร์หูฟังลีโอนาร์ดแปดดาวนะครับวันนี้มาใส่กับ Ranger ตัวบินนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างจากคอมเมนต์เนี่ยมีคนใส่ตัวบินหลายคนอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูครับว่ามันใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะในส่วนของเกียร์แปดดาวเนี่ยผมทำคลิปไป สองสาม คลิปและรวมถึงคลิปเมื่อวานนะครับก็เห็นว่าจำนวนไม่น้อยผู้เล่นนะครับยังงงในส่วนของเกียร์แปดดาวอันนี้ไม่ผิดนะเพราะว่า patch เกียร์แปดดาวมันเพิ่งมาใหม่ๆนะครับอาจจะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เล่นกันใหม่ๆหรือกลับมาจากซีซั่นแรกๆอันนี้อาจจะงงนิดนึงเพราะว่ามันจะมีเจ็ดดาวด้วยแปดดาวด้วยแต่เดี๋ยวอธิบายพื้นฐานง่ายๆครับอ่าเกียร์พื้นฐานที่เราใช้กันอยู่นะในลีกทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นหกดาวเจ็ดดาวแล้วก็แปดดาวนะครับพื้นฐานที่หกดาวเลยนะครับมันก็จะมีค่าพื้นฐานสามค่าอ่าหลักการใส่เกียร์ไปดูคลิปที่ช่องกันได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะใส่ให้แบบตรงทางไปเลยหรือใส่ทางประยุกต์ก็คือเอาแค่หนึ่งค่าสองค่าอันนี้ไปใส่กับตัวไหนก็ได้ไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับอ่าค่าพื้นฐานสามอย่างนะพอมาเป็นเกียร์เจ็ดดาวปุ๊บนะครับอ่าไม่ใช่อัปเกรดจากหกดาวแต่อย่างใดนะเผื่อบางคนมาจากซีซั่นแรกๆยังติดภาพอยู่นะครับว่าเกียร์เก่าๆเนี่ยมันตีบวกจากสองดาวสามดาวสี่ดาวขึ้นมาเป็นหกดาวได้อันนี้เกียร์เจ็ดดาวนะครับต้องเปิดให้ได้เองแบบตึงๆนะหรือเกมแจกอ่ะอย่างเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยสมมุติสร้าง ไอ ดี ใหม่ Seven Day Festival ก็น่าจะได้กันหมดนะหรือถ้าเกิดเล่นกันมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็เกมก็จะแจกชิ้นนี้อ่ะส่วนใน login นี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ชิ้นนี้กันแล้วนะรองเท้าลีโอนาร์ดเจ็ดดาวนะครับมันก็จะมาจากพื้นฐานหกนะก็คือมีค่าสามอย่างและก็เพิ่ม option สี่อ่าในส่วนของเกียร์เจ็ดดาวนะครับซึ่ง option ที่สี่นะครับเกียร์เนี่ยมันจะถูกกำหนดเอาไว้ด้วยสายของ Ranger หรือธาตุของ Ranger ต้องใส่ให้ตรงอ่าถ้าเกิดใส่ตรงเนี่ยก็จะได้ใช้ option แต่ถ้าเกิดสมมติว่าค่าพื้นฐานสามอย่างเฮ้ยมันโหดอยู่แล้วใส่กับ Ranger ตัวไหนก็ได้แล้วเราอาจจะไม่ต้องสนใจ option ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ Ranger ที่มีนะครับซึ่งถ้าเกิดใส่ตรงอ่าตรงสายตรงธาตุเนี่ยก็แน่นอนเลือก option พื้นฐานก็ได้หรือจะพลิกแพลงอะไรก็แล้วแต่ความชอบนะครับซึ่งอย่างเกียร์ถ้าสมมติเป็นเกียร์ของตัวเกมอ่าเกียร์ของตัวเกมเนี่ยว่าจะเป็นเกียร์กบนะครับหรือว่าเป็นเกียร์พวกแพ็กเกจเนี่ยส่วนใหญ่มันจะกำหนดด้วยสายของ Ranger นะครับอ่ะอย่างนี้นะครับก็เป็นอ่ารูปของสายพลังนี่สายพลังจะเป็นรูปเกราะนะครับ ไหวพริบจะเป็นรูปปีกนะครับส่วนว่องไวนะครับว่องไวจะเป็นรูปสายฟ้าอันนี้คือสายของ Ranger นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของตัวเกมนะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ collabo ปุ๊บอ่าเกียร์ collabo เนี่ยอ่าจะเป็นธาตุนะครับอ่าเปิดด้วยเกียร์ collabo เนี่ยจะเป็นธาตุน่าจะทั้งหมดนะส่วนใหญ่น่าจะแยกกันประมาณนี้นะครับคือเกียร์ของตัวเกมจะเป็นสายของ Ranger นะครับอ่าส่วนเกียร์ collabo จะเป็นธาตุส่วนเกียร์วิ่งเนี่ยจะเป็นแสงมืดซึ่งเป็นธาตุนะครับต้องไปวิ่งเท่านั้นนะไม่มีขายนะครับอนาคตก็คิดว่าคงจะไม่ขายแหละนะครับเป็นแผนงานของตัวเกมฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยใส่ตรงสายตรงธาตุก็จะได้ option สี่ในกรณีที่แบบเอ้ยใส่ตรงแล้วหายไปไหน อ่าเราต้องดูว่าเราเลือก option ซ้ำกันหรือเปล่าในตัว Ranger เดียวกันนะคือเกียร์เจ็ดดาวอ่ะอย่างสมมติผมมีอย่างเงี้ยสามชิ้นอ่าสมมติว่าเกียร์ช่องแรกเนี่ยผมอันเงี้ยผมใช้ option เป็นพลังชีวิตนะในส่วนของเกียร์อาวุธนะครับในส่วนของเกียร์ป้องกันเนี่ยผมก็จะเลือก option เป็นพลังชีวิตไม่ได้ถ้าเลือกเป็นพลังชีวิตซ้ำกันปุ๊บเนี่ยมันจะมีชิ้นหนึ่งที่ดับเป็นสีดำใช้ไม่ได้อาจากนั้นเนี่ยเกียร์เจ็ดดาวจาก Ranger ตัวเดียวกันจะเลือก option ซ้ำกันไม่ได้นะหมายถึง option ที่สี่นะอ่านะครับแล้วก็แน่นอนพอพัฒนามาเป็นเกียร์แปดดาวนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับค่าพื้นฐานสามอย่างอ่าเหมือนตั้งแต่เกียร์หกดาวเจ็ดดาวนะแล้วก็ option สี่มาจากเกียร์เจ็ดดาวเหมือนกันเลยนะครับอ่าถ้าเกิดใส่ตรงสายอันนี้หูฟังลีโอนาร์ดเป็นของตัวเกมก็จะเป็นสายของ Ranger ครับซึ่งถ้าเกิดใส่กับสายว่องไวก็จะเลือก option ได้อ่าส่วน skill บวกมันเป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของเกียร์แปดดาวนะครับซึ่งตรงนี้เห็นว่ามันไม่ขึ้นเห็นไหมมันมืดเพราะว่ามันจะต้องมี skill นั้นๆอะไร Ranger ตัวนั้นด้วยถึงจะใช้ได้และเราไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้นะอันนี้ตัวเกมจะล็อกเอาไว้นะครับในอนาคตแน่นอนครับว่าใครที่เดาไว้ว่าอาจจะเป็นทะลุอมตะอันนี้ก็น่าจะมีเพราะมันเป็น skill อยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องใส่กับ Ranger ที่ทะลุอมตะถูกต้องว่าหรืออาจจะเป็น stun อาจจะเป็น stun อาจจะแบบว่า stun นานขึ้นไหมสมมติ buff อมตะอมตะนานขึ้นไหมเพราะว่า heal มันมีแล้วไงอันนี้คือแน่นอนครับว่าตัวเกมอาจจะอาจจะเพิ่มเป็นแบบให้นานต่อวินาทีไหมหรือจะคูณอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ขึ้นอยู่กับอนาคตแต่ว่า skill พื้นฐานของ Ranger ที่โหดๆแน่นอนว่ามันจะต้องเข้าไปอยู่ใน skill บวกของเกียร์ในอนาคตนะซึ่งบอกไปแล้วครับว่า เดือนหน้า collabo ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับพื้นฐานเป็นหกดาวกับเจ็ดดาวเนี่ยเขาบอกว่ายังมีอยู่อ่าส่วนเกียร์แปดดาวนี่ต้องลุ้นแต่ก็คิดว่า collabo น่าจะมาแล้วก็เน้นอีกครั้งว่ามันเป็นในส่วนของเกียร์ตกแต่งนะ collabo รอบหน้าเกียร์นะครับอาจารย์เนี่ยไปลุ้นกันนะว่าจะมาไหมนะครับในส่วนของเกียร์อ่าแปดดาว collabo นะครับส่วน skill บวกก็ลุ้นกันว่ามันจะมีค่าแจ่มๆหรือเปล่าเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องจับมา match กับ Ranger ตัวนั้นๆอ่ะอันนี้นิดนึงคือยังมีคอมเมนต์ถามมาเพียบคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะอ่าแสงเก่านะครับบาวไมกลกับอนุบิสนะครับได้แจ้งไปแล้วว่าผู้พัฒนาเขาบอกว่าจะมาสุดสัปดาห์นี้คือผมแจ้งล่วงหน้าแล้วว่ามันมาในสัปดาห์นี้แหละแต่ไม่รู้ว่าวันไหนแต่ผู้พัฒนาเขาใช้คำว่าสุดสัปดาห์อ่ะก็ไปลุ้นกันว่าสุดสัปดาห์จะมาวันไหนสำหรับคนที่รอนะครับตัวแสงเก่านะครับส่วนมืดเก่าก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีถามว่าโหดไหมผมว่านะ ถ้าสมมติมันมี Ranger ที่รองรับอ่าณปัจจุบันอ่ะเราแนะนำไปแล้วครับว่าอ่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าใส่กับว่องไวที่มีเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับก็จะมีเอลิสอ่ามีริมรีวิวไปแล้วครับไปดูกันได้ครับแล้วก็จะมีพวกโมโรฮะ อ่าจากยาชาฮิเมะนะครับออร่าจากโอเวอร์ลอดมาสเรเดอร์บิลนะครับอ่าเลียวจากซิตี้ฮันเตอร์โซนิกนะครับแชมเปญพวกนี้เป็นตัวที่แบบว่าอ่าบางลีกก็ยังใช้กันอยู่ หรือบางคนอ่ารูอ่าอย่างตัวเอลิสกับมิลิมก็ยังใช้กันอยู่ก็สามารถที่จะใช้ได้ ส่วนถ้าไปใส่ตัวกันบินผมมองว่าเฮ้ยมันตรงทางนะ เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าอย่างตัวรอนกันบินนะครับซารี่หมักลุกอ่าซารี่หมักลุกนี่ถือว่าเป็นตัวกันบินมาตรฐานนะ ซึ่งพอเป็นเพิ่มเอ่อเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีปุ๊บเนี่ยมันจะยิงตัวบินหนักขึ้นทันทีอ่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดตีตัวบินที่ไม่มีอมตะอ่าเพราะว่าอย่างตัวแม่มดมันมีอมตะใช่ไหมซารี่แม่มดบินเงี้ยมันก็จะช่วยเยอะนะอ่าในกรณีที่แบบเฮ้ยเอาไปใส่กับตัวซารี่หมักลุกอ่าใส่รอนกันบิน หรือใส่มูนไอซ์ฮอกกี้ฉะนั้นเกียร์นี้ผมต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าเห็นมีกระแสบอกว่าลบทิ้งเถอะเกียร์มันกากอย่าไปฟังนะ ถ้าสมมุติเป็นผู้เล่นที่แบบโหดจริงๆโอ้อันนี้เกียร์เร็วหนาเปิดกระชากเขาก็ย่อยทิ้งกันหมดนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นกันที่เกียร์วิ่งแล้วก็โคโรโบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปแม้กระทั่ง ไอ ดี หลักของผมเนี่ยผมก็ใช้นะผมก็เก็บเอาไว้นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเดี๋ยวเพื่ออาจจะไปเน้นใส่ตัวกันบินก็ได้ หรือไปใส่ตัวในอนาคตที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเห็นผลว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยอ่ามันสามารถที่จะช่วยได้ เช่นอาจจะไปช่วยตี raid อ่าให้แบบเห็นผลชัดๆใช่ไหมตี raid Guild War ปล่อยตัวมาไม่กี่ตัวเงี้ยตีธรรมดาติด cri หนักขึ้น มีผลผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันยังหาตัวที่ใส่ให้แบบลงตัวสมบูรณ์แบบยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่าแต่ก็ยังพอมีตัวเลือกนะไม่ได้แนะนำให้ย่อยครับเพียงแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปตีบวก อันนี้ผมลองตีบวกมาหนึ่งเพราะว่าในส่วนของขนนกฟีนิกซ์ผมพอมีอยู่ ตรงนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปตีบวก เพราะว่าขนนกฟีนิกซ์เนี่ยเกมยังแจกมาไม่เยอะเผื่อเราเปิดได้เกียร์แปดดาวตึงๆ จะได้ไปตีบวกอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้อ่าเราไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ยอย่าไปใช้อย่าไปตีบวกนะ เราแค่บอกว่า save วัตถุดิบเอาไว้ก่อนเผื่อเราเปิดเกียร์แปดดาวแล้วมันได้อ่านี่ก็เป็นคำแนะนำนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับโพนี่อลิสบินก็จะใช้เพิ่มความเร็วในการโจมตีไม่ได้ แต่ก็จะเทียบเคียงกับเกียร์เจ็ดดาวพื้นฐานเลยนะอ่านะมาส่วน skill บวกเนี่ยไม่แน่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีค่าแฝงไหมเพิ่มความเร็วในการโจมตีมันอาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวไว้ทดสอบกับตัวการบินอ่านะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันแบบมีค่าแฝงไหมเพราะว่าเกียร์ก็มีค่าแฝงเหมือน Ranger นะอันนี้บอกก่อนอ่ะฉะนั้นนะครับก็เกียร์ชิ้นนี้แนะนำพื้นฐานว่าใส่กับ Ranger สายว่องไวจะได้ใช้ option นะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่เราก็แค่ดูว่าเฮ้ย Ranger ตัวไหนมันอาจจะเป็นตัวที่ต้องการให้มันวิ่งไววิ่งเข้าตำแหน่งไปออก skill นะหรือบางคนอาจจะพลิกไปใส่สายพลังไม่ผิดนะก็จะได้แค่สามค่าเท่านั้นอ่าก็จะเทียบเคียงกับเกียร์หกดาวอ่านะครับฉะนั้นก็เลือกใส่ตามชอบก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการแค่วิ่งไวหลบ skill ต้าน skill ไปใส่สายพลังก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดใส่กับสายว่องไวก็จะได้ option อ่าซึ่ง option เนี่ยเราก็เลือกได้เลยอ่าซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นโจมตีกายนะ อ่านะครับแล้วก็อ่าตัวบินอ่ะต้องบอกก่อนตัวบินเนี่ยถ้าสมมติเราใช้เกมเล่นเองไม่ต้องห่วงอะไรเลยจะใส่เกียร์แบบไหนก็ได้แต่ผมจะเน้นสองอย่างนะครับว่าหนึ่งต้องการให้เคลื่อนที่ให้ไวที่สุดสองอ่าไม่ควรใช้ออก skill เพราะว่ามันจะหยุดตีบ่อยเช่นเดียวกับความเร็วในการโจมตีนะเยอะมากไปมันจะหยุดตีภาคพื้นบ่อยแต่ว่าจะถูกแก้ได้ด้วยการเคลื่อนที่ไวนะครับสุดท้ายตีแรงอ่าตีแรงก็มาจากพวกพลังโจมตีกายนะครับความเร็วในการโจมตีก็ช่วยนะอ่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกบางทีมันอาจจะหยุดนะครับส่วนอันนี้นะครับ option นะบางคนอาจจะเลือกเป็นเคลื่อนที่อันนี้มีคนถามว่าถ้าเลือก option เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยสูงสุดเท่าไหร่เป็นสามสิบนะครับก็จะรวมกันกับอันนี้เป็นเจ็ดสิบสองอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นเกมตั้งรับปุ๊บเนี่ยมันจะเปราะบางนะเพราะว่าตัวกันบินส่วนใหญ่จะเน้น cri นะครับแล้วถ้าเราไม่มีหลบหลีกเพิ่มเติมเลยเป็นหลบหลีกเดิมจะโดนง่ายนะครับอ่ะมันก็จะกันได้แค่หลบ skill นะครับเพราะว่าอ่ะเราไปเน้นบวกหลบ skill อ่ะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวกันบินที่เราเจอนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปทดสอบกันอ่าเพราะว่าผมเอาเป็นพลังโจมตีกาย สามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จากเกียร์ชิ้นนี้คาถาคริสต์มาสอ่ะเดี๋ยวนำไปเล่นนะอันนี้ส่วนของเกียร์เจ็ดดาวก็ตามนี้นะครับอ่ายังหา Ranger ที่ใช้ให้ครบทุกค่าไม่ได้ใส่ว่องไวเลยครับก็จะได้เป็นเทียบเคียงกับเกียร์เจ็ดดาวนะครับแล้วเป็นเกียร์ที่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมหาทีมตีนะครับที่ไม่มีตัวกันบินอ่ะเมื่อกี้เป็นรอนนะครับอันนี้นี่ตัวกันบินเห็นไหมนี่ถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยโหดแน่นอนครับวิธีการง่ายๆหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินอันนี้โอ้โหเจอเยอะเลยอ่านะครับหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินโอ้โหนี่กันบินกันหมดเลยครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะว่าตัวบินในเกมเนี่ยมันเยอะอ่ะอย่างเงี้ยทีมเนี้ยไม่มีตัวกันบินแต่มีตัวบินอ่ะไปลุยกันครับ อ่านะครับคือผมจะไม่ค่อยใช้ละตัวกันบินเออนะครับผมอ่าอยากใช้ Ranger ตัวภาคพื้นคือบินบางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับแต่นี่คือมาทดสอบให้ดูนะ อ่านะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ยังมีสองจุดนะครับในส่วนของรองเท้านะครับคือพอเราเจอศัตรูนะครับที่ไม่มีการบินปุ๊บเนี่ยอ่ะก็อาจจะไม่ได้สนใจพลังชีวิตสักเท่าไหร่แล้วก็พวกค่าหลบต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยเน้นก็ได้ อ่าผมจะเน้นสองอย่างที่บอกนะตัวบินในคำนิยามของผมเนี่ยต้องบินไปกดดันป้อมศัตรูนะครับ อ่ายิ่งกดดันครับมันก็จะใช้ item ป้องกันนะครับอ่าหรืออาจจะแบบว่า อ่าป้อมแตกไปเลยนะครับหรือแบบโหศัตรู อะไรมั่วไปหมดเลยครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะครับว่าผมใช้โคนี่อลิสบินนะครับแบบนี้คัดมาเป็นตัวนี้นะอ่าดูว่าจะตีหนักกันแค่ไหนครับ อ่าดูครับนี่ครับจึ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 บครับเลเวล L เก้าสิบเอ็ดอ่ะเมื่อเทียบกับศัตรูมาตีป้อมเราเราตีแรงมาก เออฉะนั้นเนี่ยการใส่ตัวบินเป็นทางเลือกนะอ่ะส่วนน้องๆที่ผมแบบเหมือนคอมเมนต์แย้งไปอ่ะว่าเอ้ยทำไมไปใส่ตัวบินเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแค่ไม่แค่ไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีอ่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีแค่นั้นเองแต่ใส่ได้นะไม่ผิดนะครับอ่าเพราะว่ามันก็เทียบเคียงกับเกียร์เจ็ดดาวอย่างที่บอกอย่างเงี้ยไม่ตีนะต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับ อ่าอย่างที่บอกว่าเกมเล่นเองยังไงก็ได้ครับเอาให้ชนะศัตรูนะครับให้ได้ง่ายแล้วก็ไวที่สุดอ่าอันนี้ก็จะรีหานะครับโอ้โหบอกเลยครับ master สามนะครับใช้ตัวกันบินกันเยอะมาก อ่าแต่ถ้าเกิดคนที่มีอาจจะมีท่านอายนะท่านอายก็ stun อ่า stun พลังนะครับถ้าเป็นตัวของ อ่าเอมิเลียครับก็จะ stun ว่องไวอันนี้ก็ตัวบินอันนี้ผมไม่ไหวตัวบินตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะแอบน่ากลัวนะครับเกม buff โอ้โหหายากจริงๆนะ นี่แต่ก็ต้องอดทนนะครับ อดทนรีหานะครับจนกว่าจะไม่มีตัวกันบินนะครับคือแม้แม้แม้กระทั่งตัวซารี่หมักลุกเนี่ยอาจจะเป็นเสมอธาตุหรือแพ้ธาตุในกรณีที่เราใช้กบบินนะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ผลักแม่นอาทีมนี้ถือว่า ภาคพื้นตึงครับแต่ไม่มีตัวกันบินอ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับว่า เราจะชนะได้ไหมอันนี้คือใช้ตัวบินนะอ่าครับในส่วนของคลิปตัวบินเนี่ยผมทำออกมาเยอะนะครับว่ามันเป็นทางลัดเป็นทางเลือกยังไงก็ได้ครับเพราะว่ามันคือเกมนั่นเองนะครับ อ่าแต่ภาคพื้นเนี่ยต้องหาตัว Ranger ตึงๆสักนิดนึงนะ อ่านี่ครับเนี่ยคือตัวของโคนี่อลิสบินเนี่ยความสามารถ hyper ของเขาเนี่ยมันเป็นการน้ำแข็งครับแต่บางทีศัตรูแบบตกใจครับกดน้ำแข็งตีป้อมต่อเลยนะ อ่าดูครับว่าจะยันอยู่ไหมนะเพราะว่าการใช้ตัวบินเนี่ยแน่นอนครับว่าภาคพื้นมันจะอ่อนแอนะอย่าลืมนะครับภาคพื้นจะอ่อนแออย่างมากนะครับยิ่งไปเจอทีมโหดๆตึงๆนะครับ อ่าโอเคครับอ่ะเขาใช้ item แล้วเราใช้บ้างนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าเหมือนเขาจะซ่อมป้อมไปแล้วใช่ไหม อ่าไม่ไหวพัดครับ พัดก่อนเสียเปรียบเลยครับ พัดก่อนเสียเปรียบนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับการเลือกใช้ตัวบินนะครับถ้าศัตรูเขาแบบตัวเขาตึงมากเนี่ย มีสิทธินะโอ้อันนี้คือเอาไม่อยู่ครับไม่ไหวครับ เละเลยครับเพราะว่าตัวหนืด นี่ โอ้โหตัวหนืดน่ากลัวมากยิ่งเป็นตัวหนืดกับหยุดห้าวินาทีโอ้นี่ถือว่าเป็นทีมพื้นฐานที่แบบ อ่าก็ยังสู้ลำบากนะ เออจัดทีมเต็มก็ใช่ว่าจะสู้ได้นะครับ อ่าอันนี้มาทดสอบให้ดูนะในลีกอันนี้น่าจะสู้ได้แล้ว อันนี้ทีมเขาดูอ่อนกว่าทีมเมื่อกี้ชัดเจนในทาง combo นะแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะครับอันนี้น่าจะสู้ได้เมื่อกี้เขาตึงไปหน่อยนะคือเจอตัวหนืดตึงๆเลยนะครับตัวหนืดโหดกว่าหยุดห้าวินาที นะครับถ้าเจอของจริงนะอ่าแต่หยุดห้าวินาทีเนี่ยจะเป็นเสริมโหดมากผมใช้ว่าเสริมโหดเพราะบางทีมีบั๊กนะครับที่ยิงซ้ำเข้าตัวเดียวบ้างครับยิงซ้ำแล้วแบบโอ้โห มันติดบั๊กอะแบบไม่หายไม่หลุดจากห้าวินาทีอันนี้ก็มีเหมือนกันนะ เอาโอเคลองดูครับเดี๋ยวพอมันเริ่มตีป้อมนี่เมื่อกี้เห็นมาตีป้อมปุ๊บเนี่ยบอทก็จะใช้อมตะหรือบางทีก็อาจจะพัดออก อ่าเดี๋ยวต้องดูนะ อ่านี่ครับ ตีไปถึงไหนแล้วโอ้โหบอกเลยครับสบายครับนี่แล้วกดนะครับน้ำแข็งไม่กลัวครับเออนะครับอ่าเบื้องต้นนะตัวบินเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นเวลร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะยังไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก นะครับก็อาจจะเป็นลีกไม่สูงนะครับเพราะว่ามันก็ตีป้อมช้าก็จะไปเน้นตีทีมที่เวลต่ำๆอ่าเวลต่ำๆแน่นอนว่าการอัปเกรดป้อมก็จะลดน้อยลงเนี่ยเห็นไหมเกือบแพ้อยู่เหมือนกันแต่ก็ชนะได้ครับจากการใช้ตัวบินนะแล้วก็เกียร์แปดดาวนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวกันบินเห็นเห็นไหมเป็นตัวอย่างให้เห็นนะว่าตัวโอ้โหนี่มีการใช้พลิกแพลงนะครับอย่างที่บอกเกมนี้มีความสนุกตรงที่ว่า อ่าบางคนมีตัวเทพๆเยอะเขาอาจจะเสริมด้วยตัว Ranger แปลกๆที่แบบอาจจะคาดไม่ถึงเขาอาจจะต้องการ skill บางอย่างก็ได้นะ อ่ามาเสริมๆนะครับอย่างตัวของเจ้าซัลลี่นะครับ Mega Machine นะครับก็มี stun อ่าเหมือนจะ stun นานด้วยนะ ก็นำมาเสริมได้ครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าการเลือกที่จะใช้ Ranger ตัวแปลกๆเก่าๆนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะเปราะบางสูงมาก อ่าตัวข้างหลังติดกันบินนะอย่างนี้ก็จะชนะง่ายครับกด auto เลยครับ นี่เห็นความเปราะบางชัดเจนเลยครับว่าการเลือกจะวาง Ranger ตัวแปลกๆเข้ามาเนี่ยตัวสองตัวเนี่ยมันจะเสียในเรื่องของความเปราะบางครับเมื่อเจอทีมที่พอๆกันก็แน่นอนครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ อ่ะทีมอีกรูปแบบในลีกระดับสูงนะ ตัวหนืดหยุดห้าวินาทีต้องหลีกเลี่ยงนะครับอ่ะสามรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะ อ่าทีมนี้นะครับหยุดห้าวินาทีนะครับก็จะมี สามตัวใช่ไหมนาฬิกาปู่อ่ะเขาน่าจะได้นะนาฬิกาปู่นะครับเอเรนครับรีไว อ่ะน่าจะไหวอ่ะลองดูแต่ข้างล่างเขาจะตึงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ เอาปิโก้มาแล้วกันอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะผมนี่แทบจะไม่ค่อยใช้นะครับตัวผู้พิทักษ์มาเล่นสักเท่าไหร่ครับอันนี้คือลองเอามาขวางๆดูนะทั้งที่ตัวภาคพื้นของผมเนี่ยมีนะครับตัวตึงๆนะครับตึกๆเยอะอยู่เหมือนกัน อ่าแต่เดี๋ยวสมัยนี้นะ ทีมมันโหดขึ้นนะครับบอทบางทีก็โหดบ้างไม่โหดบ้างนะครับยิ่งใส่เกียร์โจมตี skill โดนนอนนี่ครับแป๊บเดียวเจาะเข้าป้อมเราเลยนะ นี่ครับอย่างที่บอกว่าประมาทไม่ได้เลยครับ เออทั้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับพี่ จบดีกว่าครับ จบเลยครับ คือหยุดห้าวินาทีแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับแต่ว่าพอ Ranger กับเกียร์ อ่าสำคัญนะเกียร์นี่แบบสำคัญนะเดี๋ยวขอไปดูเกียร์นิดนึงเนีกว่ยโอ้โหทำไมแบบว่าแต่ละทีมตึงๆเปี้ยๆเลยนะครับที่แพ้นี่เจอแต่ทีมแบบเกียร์ตึงนะครับโอ้โหนี่คือจบเลยนะนี่คือจบเลยนะครับเกียร์แปดดาวนะครับ อ่ะเกียร์เนี่ยได้ว่า โอ้โหคนละชั้นกับเรานะครับมันก็จะเจาะเข้าค่อนข้างจะไวเออใช้ตัวบินก็ยังช่วยไม่ไหวนะครับ อ่ะอย่างทีมนี้โอ้โหยังยึดเป็นเกียร์โจมตี skill โดยแน่นอนชุดเก่าก็ยังโหดนะอ่ะก็ไม่ได้ทั้งทีมนะแต่ว่าทีมเนี่ยเป็น ตัวหนืดนะครับก็หนึ่งนะครับอ่าสองนะครับ แล้วก็สามนะครับแล้วก็สี่อ่ะตัวหนืดสี่ตัวนะครับแล้วก็มีหยุดห้าวินาที นะครับมาเสริมๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ดูนะครับว่าตัวบราวไกรทองนะครับอ่าแม้ว่าจะไม่ได้มีโอ้โหวนซ้ำอีกนะก็ไม่ตีสิครับเมื่อกี้ก็แพ้ไปแล้วตึงๆครับไม่แก้ตัวแล้วครับ เออวนมาทีมเดิมนะครับอันนี้สู้ได้ อ่าเราเห็นหน้าตา Ranger เปราะบางครับอย่างนี้จะเห็นชัดเลยครับว่า ภาคพื้นยันอยู่อย่างแน่นอน อ่าเรียกได้ว่าเป็นทีมตัวเก่าเยอะนะครับแล้วก็ combo อาจจะยังไม่ตึงนะแบบนี้ต่อให้มีโจมตี skill โดนแน่นอนครับก็ยังถือว่ามีจุดอ่อนให้เราเจาะนะอ่า Ranger ตัวเก่าตัวเปราะบางเยอะนะครับ อ่าเพิ่มแร่หนึ่งพันเนี่ยถ้าเราตีศัตรูแตกไม่น่ากลัวครับ แต่ถ้าเกิดตีศัตรูไม่แตกไม่มีแร่ปล่อยนะน่ากลัวนะอันนี้ต้องดูก่อนนะ อ่ากด auto ได้เลยครับอย่างนี้กรณีทีมห่างชั้นกันมากนะครับ อ่านะครับฉะนั้นเนี่ย หา Ranger ตัวใหม่ๆครับมาแบกทีมนะแล้วก็แน่นอนเกียร์พยายามเปิดให้ได้ครับคือถ้าเกิดเปิดได้เกียร์โหดๆนะครับยิ่งอ่ะปัจจุบันนะ ดาบราชาจระเข้ครับผมยังแบบ เอาไงดีวะคือมันออกยากครับ ruby ก็อยากจะเก็บเอาไว้เปิด collabo นะคือผมแบบอ่ะเก็บ ruby ไว้ดีกว่าด้วยความที่ว่าไม่อยากจะเติมเยอะนะครับก็แบบ อาจจะอาจจะเปิดสักรอบหนึ่งก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะ อ่ะคนไทยเยอะครับก็จะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะเพราะว่าบางทีเราอยู่ลีกสูงๆเนี่ยเขาจะได้แบบเมตตาเราบ้างนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเมตตาเท่าไหร่ครับเจอ ที เค นี่เข้ามาตียับยับเลยนะครับอ่ะดูนะครับว่าทีมวันนี้นะครับตัวกันบินจากค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะอย่างทีมนี้ มีตัวเปราะบางให้เจาะอ่ะก็น่าจะเป็นอีกทีมที่ชนะได้ไม่ยากอันนี้คำว่าชนะไม่ยากของผมเนี่ยเพราะว่าผมใช้ตัวบินนะแล้วก็ภาคพื้นของผมเนี่ยยืนสู้ได้ อ่าจะไม่เจอแบบว่าโอ้โหเจาะแบบแป๊บเดียว เจาะมาถึงป้อมป้อมแตกเลยครับง่ายมากเลยกับบางทีมนี่แบบโอ้โห เกียร์เขาแบบแน่นสุดๆนะ อ่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่บ่นนะว่าแบบโอ้ยเกียร์มันโหดขนาดนี้เราสู้ไม่ได้แล้วสายฟรีต้องอยู่ไม่ได้สายเติมเล็กน้อยต้องแพ้ภัยโอ้โหแพ้พ่ายสู้ไม่ได้เลยครับ ไม่สนครับเราก็แค่แบบเก่งที่สุดในระดับของเราแค่นั้นไม่พอแค่นั้นไม่พอกันหรือไงนะครับ เออนะครับเหมือนแบบสมมติอ่ะโรงเรียนมหนึ่งอ่ะสมมติน้องน้องอยู่กันมหนึ่งนะมีสิบห้องเงี้ยต่อให้เราอยู่ห้องสิบ เราเป็นห้องสิบอ่ะบางบางทีบางโรงเรียนเขาจะมีการอ่าแบ่งใช่ไหมระดับนะห้องสิบอาจจะเป็นห้องบ๊วยอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นห้องบ๊วยใช่ไหม เราเป็นอันดับหนึ่งของห้องบ๊วยแค่นี้ก็เท่แล้วเออบางคนอาจจะมองว่าโอ้ไอ้นี่ห้องบ๊วยแต่เราเป็นเบอร์ต้นของห้องบ๊วยคิดในมุมนี้ดิแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเออนะครับฉะนั้นเหมือนกันนะอย่างผมเนี่ยอ่ะผมจบ master สองอ่ะถือว่าโอเคแล้วอ่าสำหรับคนที่แบบเติมแค่เดือนนี้อย่างเติมนี้เดือนนี้ผมเติมอ่าการ์ด Ranger อ่าเติม pass นะครับอ่าเดือนต่อๆไปเนี่ยถ้า ruby พอก็ไม่เติมการ์ด Ranger นะครับเติมแค่ pass อย่างเดียวแต่ pass นี้ผมเติมทุกเดือนนะ อ่านะครับแล้วก็ ลุ้นครับ ruby ที่ได้มาคือหลักๆจะเป็นตั๋วก่อนนะตั๋วเนี่ยผมจะไปเปิด Ranger ก่อนถ้าได้ Ranger ตัวเจ๋งๆนะครับ ruby แน่นอนลุ้นกันว่าจะไปเปิดอะไรซึ่งเกียร์รอบเนี้ย ผมอะ ยังตัดสินใจไม่ถูกเลยในกรณีที่สมมติเราเปิดได้เนี่ยมันก็คือแจ่มนะครับอ่ะเพิ่มโอกาสหมดไปแล้วคิดว่าอ่าเพิ่มโอกาสน่าจะมาอีกเร็วๆนี้ อ่านะครับแล้วก็เกียร์มันพิเศษแล้วก็เป็นเกียร์อาวุธโจมตี skill โดนโอ้โหมันครบมากอ่ะแล้วก็ skill บวกนะครับก็จะเป็นอ่า damage นะครับโอ้โหนี่คือโหดมากอ่ะส่วนเกียร์ชิ้นนี้วันนี้นำมาทดสอบให้ดูกันแล้วนะครับว่าใส่กับตัวบินมีประโยชน์ครับอ่าถือว่าบินก็ยังเคลื่อนที่ได้โอเคอยู่เพราะว่าช่องกลางเราใช้เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ อ่าบวกกับวันนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะแล้วก็อ่าตรงหลบ skill ตั้ง skill ผมไม่สนอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้คัดทีมตีแล้วก็ไม่ตีทีมที่มีตัวกันบินนะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่สนผมก็เลยเลือก option เป็นพลังโจมตีกายเพื่อที่จะให้ตีป้อมหนักๆไปเลยอันนี้เป็นทางเลือกในการใช้นะส่วนเกมตั้งรับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตัวกันบินเนี่ยอ่านะเวลาเขาตีทีมเราเนี่ยแล้วเราไม่มีหลบหลีกเลยนะครับเป็นค่าหลบหลีกเดิมบวกเลยนะครับว่าตัวบินร่วงเป็นมะม่วงเน่าเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยอะไรมากไม่ได้อ่าซึ่งหลักการใส่แบบนี้ผมก็จะไปเน้นที่เกมเล่นเองนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีไม่กากนะเผื่อเดี๋ยวอนาคตมี Ranger ตัวที่เป็นสายว่องไวมี skill นี้แล้วมี skill อื่นๆที่โหดนะครับมารองรับเกียร์เนี้ยเดี๋ยวมันก็โหดเองอ่าถือว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานได้ดีนะครับอย่าไปย่อยทิ้งเอออย่าไปเชื่อคนที่แบบโอ้โหเขาอาจจะมีเกียร์ดีจริงๆนะอันนี้เขาย่อยทิ้งเขาก็ไม่แปลกหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นบางคนที่โอ้โหเกียร์แค่นี้คือกากเอาอะไรมากครับเกียร์แจกฟรีนะอ่าถือว่าเราได้เกียร์แปดดาวเอาไว้ใช้ผมถือว่าโอเคครับอ่าสำหรับอดิดักเนี่ยด้วยความที่ว่า ผมมีกระดิ่งค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าผมอาจจะประยุกต์ใช้อ่าเดี๋ยวค่อยเอา ไอ ดี อื่นมาทดสอบให้ดูมีอยู่เหมือนกันนะครับที่ผมเลือกเอากระดิ่งออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นเกียร์ชิ้นนี้อ่าส่วนใหญ่จะใส่กับว่องไวนะคืออาจจะใส่กับอ่าบราวไกลทองใส่เล่มใส่บากิอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ช่องกลางก็จะปรับสักนิดนึงอ่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายเราต้องดูความสมดุลว่ามันเหลือมันขาดอะไรบ้างในเกียร์สามชิ้นของเรานะครับแล้วก็ดูการใช้งานของ Ranger นะอ่าถ้าจำเป็นต้องถึกก็จะต้องถึกสักนิดหนึ่งนะให้มีพลังชีวิตมีต้าน skill มีหลบ skill สูงๆนะครับอาจากนั้นก็ประยุกต์ใช้แล้วกันอ่าเดี๋ยวผม รีวิวแล้วกันนะครับว่ามันไปใส่ตัวไหนแล้วแบบเห็นผลยังไงได้บ้างแต่ ไอ ดี หลักเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าเกียร์มันแน่นอยู่แล้วนะครับมันก็เลยอาจจะอ่าไม่ได้มีตัวแทรกสักเท่าไหร่อ่ะโอเควันนี้น่าจะเข้าใจกันในคลิปนี้แล้วนะครับว่าถ้าต้องการใช้ครบทุกอย่างก็ต้องเป็นว่องไวแล้วต้องมี skill เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับฉะนั้นตัวเลือกยังมีน้อยแต่เดี๋ยวจะไล่รีวิวให้ดูนะครับว่าอ่าใส่กับตัวที่มีเพิ่มความเร็วในการโจมตีใช้ดีขึ้นแค่ไหน แต่ก็ทดสอบยากนะก็จะแบบว่ามโนไปก่อนก็ได้ครับว่าเฮ้ยใส่แล้วตีแรงขึ้นใส่แล้วดีถือว่าโอเคนะไม่ผิดนะเพราะบางคนแบบเฮ้ยลองจับมาใส่แล้วแบบ Ranger ดูดีขึ้นอ่าแบบนี้ก็อาจจะมีค่าแฝงไหมหรืออาจจะมีผลอยู่จริงนะครับเพราะว่า พี วี พี เนี่ยอ่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันก็จะเน้นตีธรรมดานะครับกับอ่าตีธรรมดาแบบติด cri ไม่รวมใน damage skill แต่ถ้าศัตรูนะครับแพ้ธาตุไม่มีอมตะอยู่โดนยิงนะครับหายได้อยู่เหมือนกันนะอาจากนั้นผมมองว่ามีประโยชน์นะครับในส่วนของเกียร์แจกฟรีชิ้นนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ